วันนี้ป้าออพาเพื่อนๆมาน้ำตกวังไม้ปักกันนะคะ มาเที่ยวน้ำตกวังไม้ปักที่คีรีวงกันนะคะ แดดร่มเลย แดดร่มเลย มาชมวังไม้ปักกันวันอ่าธรรมชาติที่คีรีวงหลบแดดหน่อย แดดแจ้เลยค่ะ
ช่วงนี้ ฝนแล้งไปหลายวันนะคะ น้ำถึงน้อยหน่อยนะคะ แต่ก็เรายังเห็นถึงความสดชื่น และก็ความเขียวขจีของน้ำตกแห่งนี้นะคะ ก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ เราสามารถมานั่งดูน้ำตกมานั่งดูปลาผ่อนคลายอารมณ์ก็ดีนะคะ เพราะคนไม่เยอะด้วยค่ะ มี ชุมชนเล็กๆอยู่แถวนี้นะคะ ก็น่าน่ามาพักน่ามาเที่ยวสักพักหนึ่งแล้วก็ชมปลาไปด้วยนะคะ นี่คือน้ำตกวังไม้ปักนะคะ แต่ละมุมก็ ธรรมชาติสวยงามเลยค่ะ ก้อนหินก็สวยงามตะไคร้ที่ขึ้นตามก้อนหินก็สวยงามค่ะ งามงามค่ะ เชิญมาเที่ยวกันนะคะ บ้านคีรีวงก็ยังมีน้ำตก อีกจุดหนึ่งบางคนก็ถูกลืมไปเลยค่ะ เพราะทุกคนมุ่งแต่ไปที่ท่าหานะคะ อันนี้ก็ใกล้ๆน้ำตกนะคะ ก็มีบ้านเขาก็เลี้ยงไก่ด้วยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวปลาตัวปลาเขาเรียกว่าปลาเขาหรือปลาพวงนั่นเองนะคะ จะแข็งแรงมาก จะว่ายทวนน้ำเยอะเลยนะคะ ค่ะ เยอะมาก เยอะจริงๆเลย เยอะแน่นไปหมดเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือธรรมชาติแท้ๆนะคะ ธรรมชาติสดๆ ไม่มีการปรุงแต่งเลยนะคะ ณจุดบริเวณนี้ค่ะ คนไม่ค่อยขึ้นมา เขาคิดว่าไม่มีน้ำนะคะ แต่จริงๆพอสูงขึ้นก็จะมีน้ำตกไหลลงมานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นช่วงข้างล่างนะคะ เป็นช่วงข้างล่าง ขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งก็จะมีน้ำตกนะคะ มีน้ำตกเป็นชั้นเล็กๆค่ะ มีชั้นเล็กๆทำให้เห็นน้ำมันไหลผ่านมาจาก เขาแล้วก็ผ่านก้อนหิน ก็เป็นน้ำตกเล็กๆ อันนี้ชั้นล่างแล้วนะคะ ขอจบก่อนนะคะ ขอสวัสดีค่ะ มีสุขนะคะทุกคน